ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไปออกกำลังกายใครอยากได้ส่วนไหนบอกมานะคะ เอวขอดไปแล้ววันนี้ไปเอาหน้าท้อง เมื่อกี้ดบกาแฟดำกับมะนาวแล้วไปเลยค่ะ กับเพลง เอา Vivi ไปเอา Vivi ไปเอาไอ้นี่ กระโปรงเก่ามาใส่ กระโปรงยีนตัวเล็ก เล็กๆมาใส่ กับเปิดเพลงพี่ไทยบ้านนอกนี่ เปิดเพลงอื่นไม่ได้เดี๋ยว Vivi ใส่กระโปรงก่อน <laughs> กระโปรงยีน กระโปรงยีนสมัย สมัยเป็นสาวบ่ โยกไปด้วยใส่กระ โยก อย่าลืมออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆอากาศหนาวแล้ว โยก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  วิไปเอากระโปรงสมัย <laughs> โอ้ยหัวควันจะควางซะดอกดูสิกระโปรง Vivi เซ็กซี่บ่ ชอบ เป็นคนชอบแต่งตัวแต่อย่างอื่น โอ้ยสิไปเลี่ยนฟาดมาสั่นเต้นไปด้วยฟาดไปด้วย นอกเด้อชอบพี่ไทยบ้านนอกสู้ๆไปด้วยกันนะคะเพื่อน โยก สั้นขนใส่ก่อนสั้นขน ใส่ได้อยู่เพราะว่ามันมันเป็นกระโปรงกุกกับเป็นเป็นกระโปรงยีนน่ะ ผ้ายืดไหมมันมันยืดได้ไหมเลยใส่ได้อยู่สิบปีปุ่นนี้นี่ ออกกำลังกายค่ะ กระโปรงตอนสมัยอายุสามสิบสี่สิบปี ตอนนี้หกสิบแล้วว้ายรับบ่ได้แม่รับบ่ได้แม่รับบ่ได้แม่รับบ่ได้ เอา เรียกน้ำย่อยก่อนเดี๋ยวจะพาไปรีดหน้าท้อง ท่านี้ท่ายิงหนังสติ๊กพี่ไทยบ้านนอกใช่ไหม ท่ายิงหนังสติ๊ก พี่ เต้น เอาฝรั่งคือเหลียวเบิ่งบ่เป็นคำว่า Vivi เป็นบ้าบ่ ออกกำลังกาย let's go โยกไปเลยโยกย่อไปเลย ซ้ายขวาซ้ายเดี๋ยวแล้วก็ไปรีดหน้าท้องวันนี้ วันนี้จัดเต็มจัดนะคะเอวขอดไปแล้วใช่ไหมคุณดอกไม้วันนี้มาเอาหน้าท้องนะคะ ตบตบหน้าท้อง เราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่อยากมีหน้าท้อง ใครอยากหน้าท้องแบนยกมือขึ้น ไม่เคยเป็นนักเต้นเด้อนี่อยากอายเด้อ อยู่แต่ทุ่งนาเหมือนเวลาไปขอนแก่นก็ไปอยู่บ้านสวน ชอบธรรมชาติเหมือนกับน้องมนตรีนั่นแหละ ไปเลี้ยนฟาด <laughs> ญาติพี่น้องสิรับได้ ดูไอ้ สมัย Vivi เป็นดูชอบแต่งตัวดูมีตุ่มๆด้วยกระโปรงยีน Vivi ไหม กระโปรงยีนทำไมมีตุ่มๆด้วยนี่ อุ้ยบราโวพี่ไทยบ้านนอกไปเลยค่ะ ลุง ลุงพลก็เต้นว่าสัน โยกไปเลยโยก โยก ขนาดหกสิบปี Vivi ชอบ ชอบสนุกสนานนะคะคนเราถ้าเราสดชื่นสนุกสนานเราก็ไม่แก่แล้วใช่ไหม พวกแกจากไหนหกสิบแล้วเกษียณแล้ว โอ๊ยเพลงจบแล้วไปแถมหน้าท้องให้ เปิดเพลงนี้แหละที่ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม เดี๋ยวรอเพลงแป๊บหนึ่งแถมนะ ชอบ ชอบเพลงพี่ไทยบ้านนอก เพลง คิดถึง ไปแถม เพลงนี้ก็เพลงของพี่ไทยบ้านนอกนะคะพี่ ชายขออนุญาตเปิดเพลงนะคะ เพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์หรอกค่ะ ไปแถมหน้าท้องนะคะตอนนี้ไปเลยคุณดอกไม้มาเลย เรา อยากหน้าท้องเรียบแบนทำบนที่นอนก็ได้ทำ ออกอยู่บ้านไงมันถึงไม่เสียเงิน อันนี้หน้าท้องจะรีดรีดออกไปให้หมดรีด ถีบจักรยานบนบก อันนี้หน้าท้องนะคะ อันนี้ต้องเอาหน้าท้องออกให้หมด ไป ถีบไปเลย ได้กำลังขากำลังแขน สู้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  ถีบไปค่ะจนเหงื่อออก ถ้าเราเหงื่อออกแปลว่าไขมันออกใช่ไหมคะ นะคะเพื่อน ถีบจักรยาน นี่ค่ะยกขาขึ้นเอามือ ไขว้ตรงหน้าอกเอาไว้ยกขึ้นยกขึ้น
หนาวพัดมา
จะรู้สึกปวดหน้าท้องแปลว่า อาหารที่เราทานลงไปเรารีด ไขมันออกใช่ไหมคะ โอ้ยขนาดยกแค่นี้ เศร้า เศร้างาบงาบว่าสั่น มันก็แก่แล้วเนาะ ความสุขหาอะไรที่ถ้าเราเรารักษาสุขภาพดีเราก็ไม่ แล้วก็ประหยัดแล้วก็ เราก็เหมือนกับว่าเรา แล้วก็เหมือนว่าเราไอ ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการไม่ต้อง ไม่ต้องให้ โรคภัยไข้เจ็บมาเยี่ยมเยือนใช่ไหมคะ พี่อันนี้ <laughs> พี่ไทยบ้านนอกแกก็สู้ๆนะ เอาเพลง เอาเพลงของแกอีกก่อนเนาะ เอา เอาเพลงของแกอีกก่อนน้องมนติยาเฝ้าเอื้อยกำลังโยกอยู่ เอาโยกโยกอีกจักรอบก่อน ชอบเพลงนี้ค่ะ เต้น โอ้ยจะไป ไปมกรานี้เดี๋ยวจะ บ้านเราเซิ่งบุญบั้งไฟเนาะบั้งไฟ ดู ดูถ้าถ้าแก ยิงหนังสติ๊ก ถือของสะพายถุงปุ๋ยมาเป็นยูทูบแบบยูทูบเบอร์ กำลังได้อารมณ์เช้าเช้า เปิดเพลงไหนก็บ่ได้เนาะก็มาเปิดเพลงไง เข้ากับชีวิตนะคะกำลังเรียน กำลังเรียนเป็นยูทูบเบอร์ หน้าท้องลดไปหรือยังหน้าท้อง หน้าท้อง ทานเยอะ เฮ็ดแต่กับข้าวแม่ ทำกับข้าวทำคลิปกับข้าวแล้วก็กินแล้วก็ต้องมาลดออกลดออก ห้ามหลุดเด้อ เอาโทรศัพท์เหน็บเอวก่อน <laughs> ไปทำนะคะเพื่อนๆแลกเปลี่ยนกัน นะคะ ถ้าเราสุขภาพดีแล้วก็มีชัยไปกว่าครึ่ง โอระพี วิบูชาพญานาคเหมือนชอบค่ะอธิษฐาน สาธุขอให้ ลูกสุขภาพดีแข็งแรงนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่เราก็ โศกเศร้าเนาะไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์ เกิดขึ้นกับ เมืองไทยเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่โตเรารับไม่ได้ เศร้า สุดสลดทางด้านจิตใจ สู้ๆนะคะ ขอให้ผ่าน ขอให้วิญญาณ ไปสู่สุคติทุกคนนะคะ สาธุไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ เอาไปทำดูนะคะ ใครอยากได้ส่วนไหน คลิกเข้ามาได้ บาย Vivi สู้ๆ